ระวังระวังไฟเลียกระเป๋านะ สอนสอน
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพทุกท่านผมศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เอพลังจิตอาจารย์เอตาทิพย์สินแสผู้ครอบครูเป่ายันจักรพรรดิ วางฮวงจุ้ย และตั้งศาลท้าวเวสสุวรรณให้กระทรวงกลาโหม ก็วันนี้ขอกราบผู้หลักผู้ใหญ่ ผมได้รับความเมตตาจากมอบหมายจากท่านกรทัพพลังศรี อดีตท่านรองนายกรัฐมนตรีและก็ พี่นุชทิวไผ่และผู้หลักผู้ใหญ่ในอำเภอพิมายทุกท่านให้วันนี้ให้มาทำพิธี เขาเรียกว่า ปลุกเสกแล้วกัน ศาลหลักเมืองให้ ให้ให้มีพลังเพิ่มขึ้นเยอะๆเพื่อดูแล พ่อแม่พี่น้องผู้หลักผู้ใหญ่ชาวพิมายทุกท่านนะและก็พ่อแม่พี่น้อง ทั่วโลกที่จะมากราบสักการะศาลหลักเมือง อำเภอ พิมายนะฮะวันนี้ก็ ขอให้ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะฮะนะฮะพี่นุชก็มาเป็น นะฮะประธานแทนเลยนะฮะแล้วก็พี่พี่ทุกท่านเลยอ่ะเดี๋ยวผมจะสวดเป็นผมเป็นเจ้าพิธีจะสวดบวงสรวงแล้วนะนะครับพ่อแม่พี่น้องอธิษฐานศาลศาลหลักเมืองเลยศาลหลักเมืองจะมีท้าวมหาพรหมอยู่แทบทุกแห่งเลย นะฮะ เพราะฉะนั้น ก็จะเป็นที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำแต่ละแต่ละเมืองเลยนะฮะเอ้าตั้งใจ ผมจะอาราธนาพระพุทธเจ้าองค์แรกสมเด็จองค์ปฐมมาเป็นประธานนะฮะแล้วก็จะปลุกเสกนะฮะ ทั่วบริเวณเลยทั้งศาลหลักเมืองด้วย บุริมันจติสังราชาตตละโทภสาสติทันทพานังอธิปติมหาราชายสติโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามาปลาอิติมันโตชุติมันโตวันวันโตยสติโนโมทะมานาอังทังสุทักขินันจติสังราชาวิรุณโหตปสาสติภูมิพันธานังอธิปติมหาราชายสติโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาปลาอิติมันโตชุติมันโตวันวันโตยสติโนโมทะมานาอังทังสุปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปโภคสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสติโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาปลาอิติมันโตชุติมันโตวันวันโตยสติโนโมทะมานาอังทังสุ อุตตรัญจติสังราชากุเวโรตปสาสติยะขานังอธิปติมหาราชายสติโสปุตตาปิตาสะภาโวอินทนามามาปลาอิติมัตโตชุติมัตโตวันวัตโตยสติโนโมทามานาอังสังสุปุริมาติสังคตละโททักขิเนนาวิรุณหโกปัจฉิเมนาวิรุปโกกุเวโรอุตลังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลปิสาตันตละมานาอังหังสุตักเกกาเมจตุเปกิริสิคาราตเตจตาลิเควิมาเน ทีเประเทศคาเมตลุวนะคะหะเลเคหะวัตุมิเกเต อุมมาจันตุเทวาชลาทลาวิสเมยขะคันทัพพนาคาติทันตาสติเกยังมุริวลาวัจนังสาธุโวเมสุนันตุธัมมสวนกาโลอายัมภัทันตาธัมมสวนกาโลอายัมภัทันตาธัมมสวนกาโลอายัมภัทันตา อิทธิฤทธิพุทธนิมิตังขอเดชะเดชังขอเดชเดชะจงมาเป็นที่พึ่งแก่มาอุนิเถิดอิทธิฤทธิพุทธนิมิตังขอเดชะเดชังขอเดชเดชะจงมาเป็นที่พึ่งแก่มาอุนิเถิดอิทธิฤทธิพุทธนิมิตังขอเดชะเดชังขอเดชเดชะจงมาเป็นที่พึ่งแก่มาอุนิเถิด พุทธสังมิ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 อิรัสสะคตาลสาติหังจโตโลทีนังติสัมละโลกุสัมพุโสมานะกลิตาโทพระสัมสัมวิสเทพะข้าพุทธตุธรรมะคะวาโทโนอมะภวาอยิสุมิสานิสติเอวังราชสีโหมหานาทังเสนาทกังเสนาเมเตเตเสนะนามะราชสีโหอิทธิฤทธิพระพุทธังรักษาสารพัดศัตรูอปะราชยังอิทธิฤทธิพระธรรมังรักษาสารพัดศัตรูอปะราชยังอิทธิฤทธิพระสังฆังรักษาสารพัดศัตรูอปะราชยังพุทธมจิตธรรมังมใจศัตรูทั้งหลายวินาศสันติพุทธมจิตธรรมังมใจโลกภัยทั้งหลายวินาศสันติคติสิคติสิกิงวรนังคติสิอหังปิตังชานามิชานามิ สัมมจิตฉามินาสังสีโมพมมาจมะเทวาสเพยขาปลายติพมมาจมะเทวาพิลาภาวตุเมมหาปุญโญมหาลาภวตุเมมิเตภาวติพุทธมาอุนะโมพุทธายะวิรัตโยละโกนายังรัสสาสีสาวิระอิทิโยพุทธสะมานิมะมะพุทธสะสวะผมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งปาพาหาลือสัมปติฉามินาสังสีโมพมมาจมะเทวาสเพยขาปลายันติพมมาจมะเทวาพิลาภาวตุเมมหาปุญโญมหาลาภวตุเมมิเตภาวติพุทธมาอุนะโมพุทธายะวิรัตโยละโกนายังรัสสาสีสาวิระอิทิโยพุทธสะมานิมะมะพุทธสะสวะผมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งปาพาหาลือ สัมปติฉามินาสังสีโมพมมาจมะเทวาสเพยขาปลายันติพมมาจมะเทวาอภิลาภาวตุเมมหาปุญโญมหาลาภวตุเมมิเตภาวติพุทธมาอุนะโมพุทธายะวิรัตโยละโกนายังรัสสาวรัสสีวิรัสสาวิระอิทิโยพุทธสะมานิมามะพุทธสะสวะผมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งปาพาหาลือ นะโมวัสสะโตอาคันติมายะอิติภวานะโมวัสสะโตอาคันติมายะอิติภวานะโมวัสสะโตอาคันติมายะอิติภวาพุทธกรรมโมระเพพุทธังธนกรรมโมระเพธนังอธิกายเยกายะยายะเตวนาปิยตังสุตวะอิติปิโสภวายะมาราชาโนทังเวชนโนมรณังสุขังอนัสปุโตนะโมพุทธายะทิยาสนากตาพุทธาเชตวามาลังสวานังจตุสัจจาสปังลาสังเยปิสุนรันสปาตันทังกลาทโยพุทธาถาปิสตินากาสเปโตมหังมัตเกเตนุสลาทิเทโตมหังพุทโธธรรมโมทุโรจเน สังโฆโตเมหังอุเลสภากุณากโลหัตเยเมนุโทสริปุโตจักขิเนโกตัญโยปิติภากัสมิงโมคลาโนจวามเกตกเนโสเลมหังอาสุวนันทาลาอุโลกัสโปจมหานามุปาสุโสเกเกสันโตปิภากัสมิงสุโยภโลโกสุสันโนโสตุโตมุนิปุงโว กุมารกัสโปเทโลมเหสีติตวัตโกโสมหังวัติเนนิจังปฏิสาสีกุณากโล ปุณโนอังคุลิมโลจาอุปาลินทาสิวลีเทระปัจจอิมิสันตานาเตติกามามาเสสาสิติมาเทระวิชิตาชินาสาวกาเอเตชิติมหาเทระชิวันโตชิโนรสาชาลันตาเสเตชนะอาคมังเคสุสายตารัตนังปุระโตอาชิทะเนเมตตาสุรกังตจกังปัจโตอาสิวาเมอังคุลิมลกัง ขันธโบลปริตัญจะอาตานันเดียสุตกังอาเสสัตนังอาสิเสสักกาลสัญญิตาชินานา นาวรสัญญุตาสัตตปะกาลรังตาวาตปิตาติชัญชาตาพลังชตุปรวะอาเสสาวิยังตุอนันตชินาเตสาวโตมิจิเจนะสัทธาสมพุทธปัจเจเลชินะปัจฉลมัชฌัมหิวิหารทังมิหิเตเลสัทธาปเรตุมังสพเพเตมหาปริสาสภาอิจวะมันโตสุปโตสุลโขยินานุภาวนาชิตุปตโวธรรมานุภาวนาชิตลิสังโฆสังขานุภาวนาชิตตาลโยสัทธมานุภาวะปาลิโตจารมิชินะปัจฉเลติ เอ้าไปได้แล้ว ไปแล้วนะ
ไปบอกห้ามยังให้ไปรอตรงกลาง รอที่
อ่ะหมายถึงไปที่คำคนเราคนเราเกิด
เอาได้ได้ไปที่กัน เอาแผ่นทองไปด้วย
จะไปเอาในเก็บแต่ของมันเลย
ไปไหมเก็บสองที่
ไม่จะไปเอา เราไปวายก่อน
ไปไป อาราธนาทุกพระองค์เบื้องบนหมดเลย
พระอาทิตย์ทรงกลด
อ้าวไล่เลย นี่เห็นไหม
พระอาทิตย์ทรงกลดเหมือนเดิมค่ะตอนนี้เวลา
อ้าวกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเอาเป็นไอเป็นไอ้นั่นด้วยสิ เฟซบุ๊ก อ่ะอ้อ ขอ เฟซบุ๊ก สักอันหนึ่ง อ้อ กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพทุกท่านผมศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เอพลังจิต อาจารย์เอตาทิพย์สินแสผู้ตั้งศาล ท้าวเวสสุวรรณ ให้กระทรวงกลาโหม วันนี้ผมก็ได้รับความเมตตา จากท่านกรทัพพลังศรีอดีตท่านรองนายกรัฐมนตรีจริงๆแล้วมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะฮะไปบวงสรวงปลุกเสกปราสาทหินพิมายนะฮะ นะฮะผมอาราธนาทุกองค์เลยสมเด็จองค์ปฐมเป็นประธานทุกชั้นฟ้าเลยนะฮะทุกพระองค์ก็ ผมอาราธนา พระอาทิตย์มาด้วยนะฮะท่านก็จะทรงกลดเลยวันนี้ก็จะทรงกลดใหญ่เลยนะฮะวันนี้ก็ได้รับความเมตตาจากท่านกรทัพพลังศรีให้มาปลุกเสกศาลหลักเมืองอีกนะฮะ ผมอาราธนาทุกองค์เลยเขาเรียกพิธีเปิดโลก วันนี้ก็จะเป็นพระอาทิตย์ทรงกฎดวงใหญ่เลยนะฮะ เมื่อกี้ก็ปลุกเสกศาลหลักเมืองเจ้าพ่อหลักเมืองพิมายเรียบร้อยแล้วนะฮะ
อืมนะคะ
นะครับ
อันนี้ศาสตราจารย์เอกพลังจิตนะคะปลุกเสกศาลหลักเมืองนะคะพอ
ดูได้เลยนะคะคุณวิไลสวัสดีค่ะ
ก็ผมอาราธนาสมเด็จองค์ปฐมพระพุทธเจ้าองค์แรกมาตลอดนะฮะท่าน
พอปลุกเสกเสร็จก็เป็นทรงกฎ ทรงกฎใหญ่มากนะคะ
ลงมา เบื้องบนมาทั้งหมดเลยนะฮะทุกพระองค์เลยนะฮะอันนี้ก็ ก็จะให้พ่อแม่พี่น้องดูปรากฏการณ์นะฮะอันนี้ทรงกฎใหญ่เลย
ใครเห็นบ้างคะ
นะฮะทรงกฎใหญ่สุดเลยนะครับ
ใครเห็นบ้างคะ
ใครเห็น
ใครเห็นให้พิมพ์มาหน่อยนะคะว่าเห็นค่ะหรือว่าเห็นเป็นอะไร
ไม่เห็นพิมพ์มาหน่อยนะ
ช่วยพิมพ์มาให้ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
เห็นนะคะทรงกฎอันนี้แบบทรงกฎใหญ่มากเลย
ใครเห็นพระอาทิตย์ทรงกลดก็สามารถโมทนาบุญได้เลยนะคะ
นะคะ
เพราะว่า
อ่ะ
เลยเนาะ
เดี๋ยวเราจะไปที่